วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการวิธีบล็อกเพื่อนและวิธีการปลดบล็อกเพื่อนใน TikTok นะครับสำหรับคนที่เคยบล็อกเพื่อนใน TikTok นะครับ แล้วต้องการปลดบล็อกเพื่อนนะครับ มีวิธียังไง ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีการอัปเดตข้อมูลใหม่ของ TikTok จะได้ไม่พลาดชมนะครับโอเคนะครับ วิธีบล็อกและปลดบล็อกเพื่อนใน TikTok มีวิธียังไง ไปดูกันเลยครับ ให้เรามาที่ TikTok เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการบล็อกก่อนนะครับ ก็สมมุติว่าผมจะบล็อกคนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตทำการสอนด้วยนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราต้องการบล็อกคนนี้นะครับ เราก็เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ มาด้านนี้นะครับ โอเคนะครับปึ๊บอ่าทีนี้มาที่หน้าโปรไฟล์ของเขาแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ จิ้มเข้ามาเลยนะครับฟึบอ่าหลังจากนั้นมันจะเห็นตรงนี้นะครับ บล็อกนะครับ จากนั้นผมก็จะกดบล็อกนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับฟึบอ่าทีนี้ เราก็ได้บล็อกเขาไปแล้วนะครับ เราก็จะไม่เห็นโพสต์เห็นวิดีโอของเขานะครับ ทีนี้วิธีการปลดบล็อกนะครับ มันจะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งวิธีที่ หนึ่ง ก็คือเรามาที่เดิมนะครับ แล้วก็มาที่ สาม จุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มาปลดบล็อกที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีปลดบล็อกนะครับ แต่ถ้าเราหาโปรไฟล์ของเขาไม่เจอนะครับ เราก็กดเราก็กด back ออกมาก่อนนะครับ โอเค มาที่ TikTok นะครับฟึบมาที่ฉันนะครับ ให้มาที่ฉันตรงนี้นะครับฟึบจากนั้นให้เรามาที่ สาม จุดบนสุดนะครับฟึบแล้วให้เรามาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับฟึบหลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มันจะเห็นบัญชีที่ถูกบล็อกนะครับ เราจิ้มมาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมบล็อกสองท่านอยู่นะครับ คนที่หนึ่งแล้วก็คนที่สองนะครับ ทีนี้วิธีปลดบล็อกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับฟึบอ่าฟึบโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการบล็อกและปลดบล็อกเพื่อนใน TikTok นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ